สวัสดีครับ พบกับรายการ Striker Channel d f i อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจอบนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรไปรับชมนะครับ มาครับ จะเริ่มจากฟันตรงกลางหน้าอกก่อนนะครับ ตายนะครับ รอครับ ต่อมาก็ฟันตรงขาครับ ให้ฟันตรงแถวๆช่วงล่างก่อนนะครับ
Chain Slugger.
ตายนะครับ จัดว่าแรงเลยนะเนี่ย จัดว่าเจ็บ ต่อมาครับ ฟันตรงขาครับ ไม่ตายครับ เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ สิบสี่ นี่คืออะไร
Fire in the hole!
ซึ่งจอบอันนี้หรือเรียกว่าพลั่วก็ได้ครับ มันเวลากดคลิกขวาก็จะสามารถโยนได้แล้วนะครับ ดูครับ
Chain Slugger.
แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะโยนได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเห็นว่า power จะเต็มร้อยนะครับ ขอจบการรีวิวพลั่วเพียงเท่านี้ครับ
Headshot.